ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามามาเบิ่งรุ่น พามาดูรุ่น ที่เขาปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นเครื่องสีข้าวขนาดหนึ่งหัวสี หินยี่สิบสี่นิ้วครับพร้อมชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกเขาจะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ เป็นรุ่นที่เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับแต่งปรับปรุงใหม่นะครับ ชั้นบนนะครับก็จะแยกเอาเม็ดข้าวออกนะครับ ในหญ้าลงไปข้างล่างนะครับ ก็ส่วนข้างล่างนะครับ คือเพิ่มเติมตัวของบนคือเพิ่มเติมมาคือเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการ ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกสะอาดข้าวสารก็สะอาดครับนะครับ ส่วนมาตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาจะเฮ็ดแบบระบบคัดข้าวหักข้าวท่อนนะครับ แต่ตัวนี้ในพื้นที่อีสานเฮาข้าวท่อนเฮาบ่จำเป็นต้องต้องใช้นะครับ แต่เฮาเฮ็ดประเภทคัดในหญ้านะครับ ข้าวที่มีสิ่งเจือปนกับในหญ้าสิไหลมาช่องนี้นะครับ ก็คือเฮาคัดในหญ้าออกนะครับเนาะแต่ว่าสิไปมันคล้ายๆข้าวปลายนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ แต่ข้าวปลายหลักๆอยู่ข้างในคือเก่านะครับ จะเป็นช่องนี้คือข้าวปลายคือเก่านะครับ ส่วนนี้ข้าวเต็มเม็ดนะครับ เข้าใจได้ สำหรับลูกค้าใช้รุ่นนี้นะครับ คนที่มาสีข้าวนำเฮาก็สิได้ข้าวเต็มเม็ดแล้วก็ข้าว ที่มีพวกในหญ้าปนนะครับ เพื่อกรองอีกเทื่อนึงว่าหากมันลดเล็ดลอดมาได้จาก ตะแกรงร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับก็สิหลุดลอดมาตรงนี้นะครับ มันอาจจะเหลือมั่งนิดหน่อยนะครับสำหรับข้าวที่ซ้ำกันกับเม็ด เม็ดข้าวสารนะครับ แต่ส่วนมากมันก็กรองออกมาจากตรงนี้แล้วนะครับ ที่กรองได้ดีอยู่แล้วนะครับ ผมนะ ตัวนี้คือเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ ในการคัดกรองในหญ้านะครับ